ครับสวัสดีครับผมได้มาตกปลา คลองตัวใหม่นะครับใกล้กับหมายเดิมที่ได้ไป3ตัวนะครับ ใกล้กันครับคลองเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้เปล่าครับ ฝนมามืดอีกแล้วเหมือนกันแดดครับเปรี้ยง เนี่ยครับบรรยากาศ ไม่รู้จะได้นานไหมเพิ่งจะมาถึง ครับผมหน่อยเมฆฝน คลึ้ม เอาครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับ ผม ปลาฉลาดครับ นี่ครับปลาฉลาดครับ ครับผมสวัสดีครับ สวายครับ
ได้ไหมครับวันนี้โอ้
นี่ครับ
นี่ไง
นี่ครับ
เป็นไง เฮ้ยลุงระวังนิดลงไปช่วยลุง
หลุด
อีกครับ ไหวครับ
เพิ่งได้วันนี้ เมื่อวานได้กี่ตัวครับ
3นี่ครับ ตัวแรกครับ
ถ่ายคลิป
ไปไหนมากันล่ะ
ออกไปทำงานครับ
สวายแว้นสวายแว้น
ขึ้นดีนะมกตรงนู้นขึ้นดีมันไม่กินนะเมื่อวาน
ลุงใช้อะไรอาหารปลาดุกเหรอ
ครับ ขนมปังไก่
เอาขนมปังด้วย
ครับ
ใส่อะไรใส่ตะกร้อเหรอ
ไม่ ร้อยอะไร
อ๋อร้อย โอ้ย
ตรงนี้ไม่กินเหรอครับ
ยังไม่ได้ตกเลยผมอยู่ที่ตรงนี้เพิ่งวาง2
อ๋อเพิ่งมา
คันเอง
อ๋อ เพิ่งวางด้วยใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
เพิ่งวางเพิ่งลงเลยครับเนี่ย
เพิ่งลง
หมาแล้ว
มันบดมันจะขึ้นก็ขึ้นเยอะพอขึ้นเยอะมันก็ไม่กิน ตกไงก็ไม่กิน
ไปเราไปเอาแหมาแย่งดูกันเถอะ
ลงเลยลุงบอกลงไปเลย ขึ้นมาแล้วจะมาร้อง
จะไปทางไหนกันเนี่ย
กลับบ้าน
บอกมาดิ